Witamy ponownie na kanale Now or Never.
สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามรับชมช่อง Now or Never ทุกท่านค่ะ คลิปนี้เรามาพบกันก่อนถึงวันสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ของไทยเรา แม้ว่าในปีนี้จะเป็นอีกหนึ่งปีที่คนไทยไม่มีโอกาสได้เล่นสาดน้ำกันในวันสงกรานต์เหมือนกับในอดีตที่ผ่านมา เนื่องจากปี 2564 นี้เรายังคงต้องใช้ชีวิตอยู่ในช่วงการระบาดของไวรัสโควิด-19 ซึ่งยังไม่มีวี่แววที่จะจบลงง่ายๆ สบค.ได้สรุปถึงแนวทางการจัดสงกรานต์ในปีนี้เอาไว้แล้วว่า เรายังคงทำกิจกรรมตามประเพณีสงกรานต์ที่บ้านได้ เช่น การจัดพิธีสรงน้ำพระ รวมทั้งกิจกรรมอื่นๆทางศาสนา เช่น การจัดพิธีรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ขอพรตามประเพณีนิยมได้ตามปกติ แต่ให้งดจัดกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มคนจำนวนมาก หรือกิจกรรมที่มีการสัมผัสใกล้ชิดกัน เช่น การรวมกลุ่มเล่นสาดน้ำ การจัดคอนเสิร์ต ประแป้ง ปาร์ตี้โฟม เป็นต้น และควรหลีกเลี่ยงการจัดเลี้ยงและสังสรรค์ในกลุ่มที่มาจากหลากหลายพื้นที่ นอกจากนี้ควรงดการรับประทานอาหารและเครื่องดื่มร่วมกันเป็นเวลานานๆ สงกรานต์ในปี 2564 นี้ จึงเป็นการฉลองปีใหม่ไทยในวิถีใหม่แบบไม่ต้องสาดน้ำ แต่จะมีการจัดเทศกาลสงกรานต์อยู่ในรูปแบบการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์ตามเอกลักษณ์ของแต่ละพื้นที่แบบ New Normal ซึ่งจะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ค่ะ
Wkrótce w Tajlandii będzie dzień Songkran. Dziś przedstawimy Wam specjalne menu, które sprzedaje się w tajskich restauracjach w Tajlandii w ten wyjątkowy dzień lub tylko w sezonie letnim, czyli mniej więcej od połowy marca do maja. Nazwa tego menu to KhaoChae. Wypełnione jest ono wspaniałymi historiami. Obejrzyjmy.
และเมื่อมาถึงช่วงสงกรานต์ทีไรก็อดไม่ได้ที่จะคิดถึงของคาวอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นภูมิปัญญาของคนโบราณ ที่ได้คิดดัดแปลงทำของคาวให้รับประทานแล้วรู้สึกเย็นชื่นใจคลายร้อนได้ ซึ่งก็คือข้าวแช่นั่นเอง ข้าวแช่เป็นเมนูอาหารอร่อยประจำฤดูร้อนของประเทศไทย ซึ่งมีหลากหลายตำรับด้วยกัน ส่วนใหญ่มักจะทำขายเฉพาะช่วงหน้าร้อน ประมาณกลางเดือนมีนาคม ถึงกลางเดือนพฤษภาคมค่ะ เมนูอร่อยข้าวแช่นี้เป็นอาหารดั้งเดิมของชาวมอญ ซึ่งชาวมอญจะทำข้าวแช่เฉลิมฉลองในเทศกาลสงกรานต์ จนถือเป็นประเพณีสืบต่อกันมาว่า ในวันสงกรานต์จะต้องทำข้าวแช่ถวายพระเพื่อความเป็นสิริมงคล และข้าวแช่ยังถือได้ว่าเป็นอาหารศักดิ์สิทธิ์ที่เอาไว้สำหรับบูชาเทพยดาอีกด้วย จากนั้นคนไทยจึงรับเอาวัฒนธรรมข้าวแช่ของชาวมอญเข้ามา ซึ่งแต่เดิมข้าวแช่จะมีอยู่แค่ในรั้วในวังเท่านั้น แต่ต่อมาได้แพร่หลายไปทั่วในหลายจังหวัดของประเทศไทย จะมีการแบ่งข้าวแช่ออกเป็นสองแบบด้วยกัน คือข้าวแช่สำหรับสามัญชน และข้าวแช่ชาววัง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าข้าวแช่เสวย ซึ่งจะจัดให้สำหรับพระบรมวงศานุวงศ์เท่านั้น มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่า เจ้าจอมมารดากลิ่น พระสนมเอกในรัชกาลที่ 4 ซึ่งมีเชื้อสายมอญ เป็นผู้ถ่ายทอดความรู้เรื่องการทำข้าวแช่ชาวมอญให้แก่ห้องเครื่องในระหว่างติดตามไปถวายราชการที่จังหวัดเพชรบุรี และเมนูข้าวแช่ชาวมอญสูตรเจ้าจอมมารดากลิ่นนี้ เคยได้มีโอกาสตั้งเครื่องถวายกษัตริย์ถึง 3 รัชกาลด้วยกัน คือรัชกาลที่ 4 รัชกาลที่ 5 และรัชกาลที่ 6 และได้กลายเป็นเมนูทรงโปรดของรัชกาลที่ 5 จนท่านถึงกับตรัสไว้ว่า ถ้าจะกินข้าวแช่ ต้องข้าวแช่เจ้าจอมมารดากลิ่น การทำข้าวแช่ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยนะคะ ปัจจุบันได้มีร้านอาหารในประเทศไทย รวมถึงร้านอาหารชื่อดังตามโรงแรมต่างๆ ได้นำข้าวแช่ไปจัดตามสูตรอาหารของตน ซึ่งอาจจะพลิกแพลงแตกต่างกันไปบ้าง แต่สำหรับเครื่องเคียงที่จะรับประทานกับข้าวแช่นั้น จะไม่ค่อยมีความแตกต่างกันสักเท่าไหร่ค่ะ การทำข้าวแช่ต้องใช้ข้าวหอมมะลิเก่า โดยนำข้าวใส่ในกระชอน ซาวด้วยน้ำสะอาดหลายๆครั้ง จนน้ำใส จากนั้นจึงนำข้าวไปต้มอีกที ให้ข้าวสุกรอบนอก แต่ข้างในยังคงเป็นไต จากนั้นก็เทน้ำทิ้ง พักข้าวในกระชอน รอให้สะเด็ดน้ำ แล้วจึงนำข้าวไปขัดต่อในน้ำเย็นอีกที เมื่อข้าวเย็นดีแล้ว จึงนำไปนึ่งต่อจนสุก ส่วนการทำน้ำอบควันเทียน สมัยก่อนนิยมใช้น้ำฝนลอยดอกมะลิ แต่ปัจจุบันสามารถใช้น้ำสะอาดแทนก็ได้ค่ะ โดยให้นำน้ำสะอาดใส่ลงไปในหม้อใบใหญ่ แล้วใส่ดอกไม้ เช่น ดอกมะลิ กลีบกุหลาบมอญ และดอกชมนาทตามลงไป กลิ่นของดอกชมนาทนี้ ให้กลิ่นหอมเหมือนกลิ่นใบเตยอ่อนๆ หรือจะเลือกใช้ดอกไม้ชนิดอื่นๆ ที่มีกลิ่นหอมใส่ลงไปอีกก็ได้นะคะ ตามชอบ จากนั้นนำควันเทียนอบ หรือเทียนหอม จุดไฟมาวางบนภาชนะที่ลอยน้ำได้ และให้นำมาวางลอยไว้ตรงกลางหม้อ จากนั้นปิดฝาหม้อเพื่ออบ อย่างน้อย 30 นาที บางสูตรให้อบทิ้งเอาไว้นานถึง 1-2 คืนเลยนะคะ เพื่อให้ได้กลิ่นที่หอมมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม วิธีรับประทานข้าวแช่และเครื่องเคียงต่างๆ ให้ตักข้าวที่นึ่งสุกแล้ว ใส่ถ้วยหรือหม้อดิน ใส่น้ำอบควันเทียน พร้อมกับดอกไม้ตามลงไป เพื่อให้เกิดความสวยงาม บางท่านที่ชอบทานแบบเย็นๆ ก็มักจะใส่น้ำแข็งก้อนเล็กๆตามลงไปด้วย เครื่องเคียงที่ใช้รับประทานคู่กับข้าวแช่ ก็เช่น ลูกกะปิทอด ซึ่งถือได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญของเมนูข้าวแช่ จะดูว่าใครมีฝีมือในการทำข้าวแช่ ต้องพิจารณากันที่ลูกกะปิทอดนี่แหละค่ะ ลูกกะปิทอดทำจากกะปิ ข่า หอมแดง กระชาย ตะไคร้ ผิวมะกรูด รากผักชี กระเทียม แกะเนื้อปลาช่อน หรือจะใช้ปลายี่สกปลาดุกแทนก็ได้ บางสูตรก็นิยมนำไปย่างก่อน แล้วค่อยแกะเนื้อมาโขลกรวมกัน ปรุงรสด้วยการเติมกะปิ น้ำตาลปี๊บลงไป แล้วนำไปบดหรือโขลกให้เหนียวเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นก็นำมาปั้นเป็นลูกเล็กๆ แล้วนำไปชุบไข่ทอด หอมแดงยัดไส้ ให้ปอกหอมแดง ผ่ากลาง สอดไส้ด้วยเนื้อปลา เครื่องเทศ สมุนไพรไทย ปรุงรสด้วยกะปิหรือน้ำปลา และน้ำตาลปี๊บ แล้วจึงนำไปชุบแป้งทอดให้เหลืองกรอบ พริกหยวกหรือพริกหวาน มักจะนำมายัดไส้กุ้งและเนื้อหมูสับ ปรุงรสด้วยน้ำตาล น้ำปลา ซีอิ๊วขาว จากนั้นก็นำไปนึ่ง แล้วนำมาห่อด้วยไข่ที่โรยเป็นตาข่ายอย่างสวยงาม ส่วนไชโป๊จะนำมาผัดกับไข่ไก่และน้ำตาลโตนด รับประทานคู่กันกับลูกกะปิทอด จะได้รสชาติที่อร่อยเข้ากันอย่างลงตัวที่สุด อีกหนึ่งเครื่องเคียงที่ช่วยเพิ่มสีสันให้การรับประทานข้าวแช่ครบรสยิ่งขึ้น ก็คือหมูฝอยหรือเนื้อฝอย เมื่อนำไปผัดกับรากผักชี กระเทียม พริกไทย รสจะออกเค็มๆกำลังดี เข้ากันกับข้าวแช่ กลิ่นหวานหอมได้อย่างลงตัว แกล้มด้วยสารพันผักเคียง ทั้งมะม่วงดิบแตงกวา ต้นหอมสด กระชาย และพริกชี้ฟ้าสด ซึ่งตามร้านอาหารนิยมแกะสลักอย่างวิจิตรการตา เสิร์ฟมาพร้อมกับเครื่องเคียงในสำรับ วิธีรับประทานข้าวแช่ให้อร่อย ต้องเริ่มจากการรับประทานเครื่องเคียงก่อนนะคะ ซึ่งโดยมากจะนิยมทานลูกกะปิทอดเป็นชิ้นแรก โดยเคี้ยวให้รสชาติแตกซ่านในปากสักพัก เมื่อได้ลิ้มรสชาติความเข้มข้นของลูกกะปิทอดแล้ว ค่อยๆตักข้าวแช่ขึ้นรับประทานตาม เพื่อรับรู้ถึงรสชาติที่กลมกล่อมของเครื่องเคียง และความหอมอร่อยของน้ำข้าวอบควันเทียนค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ข้าวแช่ ตำรับอาหารดั้งเดิมรับฤดูร้อน ภูมิปัญญาของคนไทยสมัยก่อน นอกจากจะมีศิลปะในการทำอาหารแล้ว ยังมีความฉลาดในการคิดค้นเมนูอาหารต่างๆ เพื่อช่วยเพิ่มความสดชื่น รักษาสมดุลให้กับร่างกายในฤดูร้อน ได้อย่างน่าทึ่งเลยทีเดียวใช่ไหมคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ช่วยแชร์และช่วยบอกต่อ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะเป็นบทความเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น เอาไว้รอติดตามชมกันต่อไปค่ะ และสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรก ก็อย่าลืมกดติดตาม และกดรูปสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องของเราต่อไปค่ะ รักษาสุขภาพ เดินทางอย่างปลอดภัยในช่วงวันหยุดสงกรานต์ สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ
Dzięki za oglądanie. Nie zapomnij polubić, udostępniać i subskrybować. Do zobaczenia w następnym klipie. Na razie.